안녕하세요 안녕하세요 อานิยะ อยู่ไหนอยู่ไหนตัวหนึ่ง มีทั้งหมด3ตัวครับ วันนี้มีเรียนได้กินแน่วันนี้ ของแซ่บๆใครกินบ้าง อย่าสู้กัน มันมีตัวเก่งกับตัวไม่เก่งครับ เจ้าเหลืองเป็นกรรมการนะ อย่าทะเลาะกัน อย่าทะเลาะกัน ฟังทางนี้ มีของมาฝาก <laughs> เจออะไรลูก อย่าทะเลาะกัน อันนี้ไหนครับ อย่าทะเลาะกัน เตรียมตัว น่าดูเซ็ต อ้าวกิน กินไป ห้ามทะเลาะกันไหมไม้กวาดลอยมาเลยไหม สงสัยเป็นไม้กวาดแม่มด สั่งห้ามห้ามทะเลาะกัน ไอ้ตัวนี้ก็เหมือนกันตัวขาวเหลือง นี่แหละตัวเจ้าถิ่น ไม้กวาดลอยมาเลยครับ เอา ใจเย็นกินไปด้วย อย่าทะเลาะกัน อย่าส่งเสียงดัง คนอื่นเขารำคาญไหม กินไปกินไปเก่งมากโอ้กรอบมากครับปลาทอดปลาปิ้ง กรอบกรอบ กินไปแซ่บๆ เมื่อก่อนมีตัวเดียวมาสองมาสามครับ เพราะว่าปลามันอร่อย กินได้ทุกวันกินไม่เบื่อครับ ปลาอร่อยบ้านใกล้คลองครับ กินไป ห้ามทะเลาะกัน กินไป มีของแซ่บก็กินไป เจ้าตัวนี้เป็นเจ้าถิ่นครับ เป็นเจ้าถิ่น เขาจะเป็นผู้กำหนดว่าใครกินก่อนกินทีหลัง ใจเย็นใจเย็น รอไปก่อนตัวนี้ตัวขาวๆรอไปก่อน นั่นแหละรอไปก่อน อร่อยไหม มาคิซโยอร่อยอร่อยก็กินไปอย่าทะเลาะกัน แซ่บไหม แซ่บก็กิน กินไปกินไป ตัวหนึ่งหายไปแล้วครับ เมื่อกี้ไม้กวาดมันล้มลงครับ ล้มลงหรือลอยมาก็ไม่รู้ครับสังเกตไม่ทันครับ แบ่งกันกินแบ่งกันกิน ตัวหนึ่งเข้าตัวหนึ่งออกแบ่งกันกินนั่นแหละเก่งมาก แมวจรครับแมวจร2-3ตัว ตัวเหลืองเป็นเจ้าถิ่นไม่หวง ตัวเหลืองไม่ค่อยนั่นนะครับ ตัวนี้ชอบมาก พวกก้างปลากระดูกปลา ขนาดเผ็ดๆก็ยังกินครับ เป็นแกงน้ำยายังกิน แซ่บหลายแซ่บหลาย กินไปเรื่อยๆกินไปเรื่อย สมาชิกเมียใหม่ครับแมวน้อยยังไม่ได้ไปถ่ายครับ แม่ท่าน พาหนีไปไหนไม่รู้ครับตามหายังไม่เจอ อย่าทะเลาะกัน ไม้กวาดจะลอยมาอีกอย่าทะเลาะกันนะค่อยๆกินนะ ค่อยกิน คนหนึ่งเข้าคนหนึ่งออกอย่าทะเลาะกัน แซ่บๆ อย่าทะเลาะกัน เอาละ กินไปแซ่บๆมาชิโซโย อาจูมาชิโซโยอร่อยมาก